ขอบคุณพระเจ้าครับที่ นำเรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันเช้านี้ ขอเสียงคน อากาศไม่ร้อนหน่อยครับ เช้านี้ฝนตกเนาะขอบคุณพระเจ้าอยู่ๆขับมาจากบ้านก็ เห็นฝั่งอันนี้นะครับเมฆครึ้ม ก็เชื่อว่าพระเจ้าจัดเตรียมให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยความ เย็นฉ่ำชื่นใจอาเมนไหมครับผม ครับเรานมัสการพระเจ้าเราลุกขึ้นครับ ทักทายคนซ้ายมือขวามือ เพื่อที่เราจะคุ้นเคยกันเพราะว่า BCF สโลแกนของเราก็คือ BCF BCF อ่านะครับ BCF ครอบครัวเอาสักครั้งหนึ่งครับให้ครบสโลแกนของเรานะครับ BCF รักกันฉันครอบครัวถวายตัวรับใช้ใส่ใจพระคำอีกครั้งหนึ่ง BCF รักกัน ถวายตัว ใส่ใจพระคำนะฮะเรานมัสการพระเจ้าด้วยกันครับ พระคำของพระเจ้านะครับได้บอกกับเราในยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามนะครับให้เราอ่านด้วยกันครับหนึ่ง สอง สาม เราบอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วอาเมนไหมครับพี่น้องพระเยซูได้ชนะโลกแล้วได้ชนะมารซาตานด้วยพระองค์เป็นขึ้นจากความตายเราผ่านอีสเตอร์มาแล้วอาเมนเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน พระเยซูชนะพยามาร พระเยซูชนะพระเยซูชนะพระเยซูชนะพยามาร พระเยซูชนะพระเยซูชนะพระเยซูชนะพยามารอีกครั้งหนึ่งพระเยซูชนะพระเยซูชนะพระเยซูชนะพยามารพระเยซูชนะพระเยซูชนะพระเยซูชนะพยามารฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพยามารฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพระพระเยซูชนะ พระเยซูชนะพระเยซูชนะพระเยซูชนะพระยามารพระเยซูชนะ พระเยซูชนะพระเยซูชนะพระยามารฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพระยามารฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเยซูชนะพระยามารชนะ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 ชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้า ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชนิดนิรันดร์ชนะชนะชนะชนิดนิรันดร์พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้า สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามโอ้สรรเสริญพระนามพระเจ้า สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามพระเจ้า สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามพระเจ้า สรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามสรรเสริญพระนามพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามพระเจ้า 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 สรรเสริญพระนามพระเจ้า สรรเสริญพระนามพระเจ้า ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับพี่น้อง ให้เราอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระนามพระเจ้าด้วยกันเป็นการส่วนตัวฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ได้รับชัยชนะเหนือมารซาตานพระองค์มีพระชนอยู่ในวันนี้พระองค์ได้รับชัยชนะแล้วเราได้รับชัยชนะร่วมกับพระองค์ฮาเลลูยาเพราะเราเป็นของพระองค์เราเป็นลูกของพระองค์เจ้าในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าให้เรามีชัยชนะเหนือมารซาตานมีชัยชนะเหนือความบาปมีชัยชนะเหนือความตายฝ่ายจิตวิญญาณข้าแต่พระเจ้าให้เราเป็นลูกของพระองค์ให้เราเป็นของพระองค์ให้เราเป็นผู้รับใช้พระองค์ให้เราเป็นคนงานของพระองค์ให้เราพึ่งพาพระองค์พึ่งพิงในชัยชนะที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเรานั่งลงครับพี่น้อง เราจะนมัสการพระเจ้าของเราต่อไปนะครับ ในพระคำของพระเจ้า เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามนะครับบอกว่า พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่เขาที่จากที่ไกลตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ้ามาด้วยความรัก มั่นคง พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกล ตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้น เราจึงนำเจ้ามาด้วยความรัก มั่นคง เช้าวันนี้ให้เรา ร้องบทเพลงนี้ที่เราจะสำนึกในความรักของพระเจ้า ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้เราร้องบอกพระเจ้าด้วยกันครับด้วยพระคุณของพระองค์ ด้วยความรักของพระบิดาทำให้เราได้อยู่ที่นี่นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการให้เราบอกกับพระองค์ ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม ฮาเลลูยาพระเจ้า และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรักให้เราร้องบอกด้วยกัน ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและคืนคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซูความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตดี ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ในองค์พระเยซูเราร้องเพลงนี้บอกรักพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยสุดใจสุดจิตและสุดความคิดของเรา
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
ฮาเลลูยาพระเจ้า เราร้องและเราคิดถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา
ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัส
ให้เราสำนึกในความรักของพระองค์
การ ความรักนั้
ซาบซึ้งในความรักของพระองค์
น มั่นคงตราบนิ
ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้
รั นดร์ ไม่ทำให้เสียใจ
พระองค์เจ้าข้า
ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา
ฮาเลลูยา
ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม
และไม่ดับแสง
และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่
โอ้พระเจ้าฮาเลลูยา ความรักนั้น
ความรักนั้
โอ้ มั่นคงตราบนิรั
มั่นคงตราบนิรันดร์
นดร์
ไม่ทำให้เสียใจ
ฮาเลลูยา พระเจ้าสัตย์ซื่อในชีวิตของเรา
ทรงสัตย์ซื่อตลอดเว
ให้เราร้องบอกรักพระเจ้าด้วยกันว่าพระองค์ทรงเป็นรักแท้ในชีวิตของเรา
ลา ด้วยรั ก
ความรักแท้
ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนประทานคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนประทานคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้
ให้เราร้องบอกพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งว่าความรักแท้ความรักแท้
ในองค์พระเย ซู ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนประทานคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู
ความรักแท้ ในองค์พระเยซู อยากให้เป็นเวลาที่พี่น้อง คิดถึงความรักของพระเจ้าเป็นการส่วนตัว คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทำเพื่อเรา พระองค์ยอม เสด็จลงมา ตายบนไม้กางเขน พระองค์ถ่อมตัวลง กระทั่งถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขนเพราะรักเรา พระพเจ้าทรงรักเราจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อเราทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีเงื่อนไขใดๆในชีวิตของเราเป็นความรักมั่นคงเป็นรักแท้เป็นรักนิรันดร์ โอ้พระเจ้าขอบคุณพระองค์เช้าวันนี้ เราได้รับความรักของพระองค์ ที่หลั่งไหลลงมา ที่เทลงมา ที่โอบกอดชีวิตของเราไว้หลายครั้งเราเหน็ดเหนื่อยเรามีภาระหนัก เราเกือบตายแต่เราได้รับความรักของพระเจ้าที่ฟื้นฟูจิตวิญญาณฟื้นฟูใจของเราฟื้นฟูชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ด้วยความรักของพระองค์ที่ชูใจชูชีวิตชูจิตวิญญาณ และด้วยความรักของพระเจ้าที่ทำให้ข้าพงหลายไม่ได้ขาดความรักใดๆในโลกนี้ พระองค์เติมเต็มชีวิตของเราด้วยความรักของพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เราซาบซึ้งในความรักของพระองค์ ให้เรามองที่กางเขนของพระองค์ ที่นั่น พระองค์ได้ทรงทำ พระองค์ได้ทรงมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับเรา พระเจ้าค่ะ ให้กางเขนเป็นชีวิตของเรา ให้กางเขนเป็นที่ที่จะชำระชีวิตของเรา ให้เราเลือกเอาความรักของพระเจ้า โดยพระโลหิตของพระองค์ชำระชีวิตของเรา ให้กางเขนคือชีวิตของเรา ที่นั่นพระเยซูคริสต์ ได้ทรงแบกบาป ของเราไว้ ด้วยความรักของพระองค์ ไถ่ชีวิตของเรา ให้กางเขนเป็นทุกลมหายใจของเรา ให้เราร้องกับพระเจ้าด้วยกัน และมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ ชีวิตข้าจะขอมีเพียงพระองค์
ทรงประทานให้ข้ามีชีวิตใหม่ พระโลหิตชำระภายในความรักฟื้นฟูหัวใจ สำหรับข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง
โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้า
เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง จิตวิญญาณก็ขอจำนนต่อพระองค์เพียงผู้เดียว พระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งของข้า กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่งพระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์ทั่วชีวิตข้า
ขอที่ประชุมยืนขึ้นนะครับ เราจะกางแขนของเราออกเราจะแบกกางเขนของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้รับความรักของพระเจ้ารับการไถ่ที่มาจากพระองค์ฮาเลลูยาพระเจ้าฮาเลลูยา
ชีวิตข้าจะขอมีเพียงพระองค์
เราแบกความรักของพระเจ้าไว้
ทรงประทานให้ข้ามีชีวิตใหม่
เรารับความรักของพระเจ้า ให้เรามีชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ฮาเลลูยาพระเจ้าโอ้
พระโลหิตชำระภาย ทรงรัก
ใช่แล้ว
หัวใจ สำหรับข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง
อาเมน
พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง
ใช่แล้วใช่แล้วฮาเลลูยา
เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง
อาเมน
จิตวิญญาณข้าขอจำนนต่อพระองค์เพียงผู้เดียว พระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งของข้า
ให้เรายกมือของเราขึ้นสรรเสริญพระเจ้าแล้วบอกกับพระเจ้าของเราว่า
กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่งพระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่งพระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์ชั่วชีวิ
อีกครั้งหนึ่งให้เราร้องบอกกับพระเจ้าว่ากางเขนคือชีวิตของเราฮาเลลูยา
ต กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่งพระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่งพระองค์ทรงก่อกิจด้วยฤทธิ์แสนอัศจรรย์ชั่วชีวิตข้า
ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันให้เราบอกว่าจิตข้าสรรเสริญพระเจ้า
ข้าสรรเสริ
สุดใจของเรา
ญ พระเจ้า
สุดจิตของเรา สุดชีวิตของเรายกย่องพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
พระ ผู้ช่ วย
ฮาเลลูยา
พระเจ้า
อาเม
ยิ่ง
สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่
สรรเสริญพระเจ้า
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
สรรเสริญพระเจ้าคนในจิตวิญญาณของเรา
จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
พระเจ้ายิ่งใหญ่
สุดเสียงของเราสุดใจของเราสุดชีวิตของเรา
ข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย
อาเมนฮาเลลูยา
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งอีกครั้งหนึ่งสรรเสริญพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าด้วยกันว่า
พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่
เป็นผู้ปกครองนิยมครับนำเราอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
ให้ที่ประชุมยังยืนอยู่ท่าทีที่บอกว่าพระเจ้าเรานั้นยิ่งใหญ่ ให้เราบอกว่าฮาเลลูยา ให้เราบอกว่าฮาเลลูยาให้เราบอกว่าฮาเลลูยาพระเจ้ายิ่งใหญ่ โอ้พระองค์เจ้าข้าสมเป็นดังบทเพลงที่เราเพิ่งร้อง และน้ำตาของเราก็ไหลออกมา และพระองค์ก็บอกว่าทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดเพราะพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เกินพอ เกินพอความทุกข์ยากของเรา เพราะพระเจ้าสถิตและอยู่ที่นี่และบอกว่าพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และเจ้ากลัวอะไร พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาใหญ่โตอุปสรรคปัญหาครอบครัวเศรษฐกิจวิกฤตต่างๆรุมล้อมเข้ามาเราไม่กลัวเพราะพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดสถิตและอยู่กับเราและบอกว่าพระองค์นั้นเกินพอ ฮาเลลูยาและเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าใช่แล้วใช่แล้ว และเมื่อเรายกมือของเราขึ้น ก็เป็นการพูดถึงการจำนนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เป็นการสยบต่อความยิ่งใหญ่ และรู้ว่าพระองค์ทรงรักเราเหลือเกิน และเมื่อเราร้องเพลงถึงเกี่ยวกับกางเขนคือชีวิต พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายได้ถูกพากลับบ้าน ถูกทิศถูกทางไปสู่ชีวิตนิรันดร์ โดยมีสวรรค์ พระผู้ช่วยรอดคอยเราอยู่พระองค์เจ้าข้าและเช้าวันนี้ เช้าวันนี้เราจึงชื่นชมยินดี เรามาร้องเพลงไม่ใช่เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกแต่เกิดจากความจริงที่พระสัญญาเป็นจริงอย่างแน่นอน เราจะมีความชื่นชมยินดีเราจึงมีความเบิกบานใจ เราจะเปิดใจของเราพระองค์เจ้าข้าที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งจะตรัสกับเราและจะเสริมเราอย่างแน่นอนและเราจะกลับบ้านด้วยฤทธิ์เดชและพลัง และมีสันติสุขท่ามกลางปัญหาเยอะแยะพระองค์เจ้าข้าเราจะเดินอย่างผู้มีชัยในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เราจึงบอกว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้เราเปิดสรรเสริญ